大家好สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูชื่อพิจิกาไทยเหนือ ชื่อเล่นชื่อครูเมย์นะคะ ครูเมย์ทำการสอนวิชาภาษาจีนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทักทายเป็นภาษาจีนนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นั่นก็คือ หนึ่ง นักเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์เรื่องการทักทายเป็นภาษาจีนนะคะ สอง นักเรียนรู้และเข้าใจหลักการออกเสียงคำศัพท์ สาม นักเรียนมีทักษะในการออกเสียงคำศัพท์ สี่ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนและมีความเอาใจใส่ในการฝึกพูดออกเสียงคำศัพท์ภาษาจีน ต่อไปเราไปดูเนื้อหาเรื่องการทักทายภาษาจีนกันเลยนะคะ ชื่อเรื่องคือหนีเหา หนีเหา คำนี้เด็กๆหรือนักเรียนคงจะเคยได้ยินตอนเรียนอนุโรงเรียนอนุบาลมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ คำนี้เป็นการทักทายภาษาจีนโดยทั่วไปแบบง่ายๆ ออกเสียงว่าหนีเหา แปลว่าสวัสดีนะคะโดยคำศัพท์คำแรกคือคำเมื่อกี้ที่ครูเมย์ออกเสียงไปนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าหนีเหา หนีเหา คำนี้แปลว่าสวัสดี โดยมีตัวอักษรภาษาจีนและตัวพินอิน ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษกำกับ และมีคำอ่านที่เป็นภาษาไทยให้นะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงฝึกออกเสียงตามครูเมย์นะคะหนีเหา หนีเหาคำนี้แปลว่าสวัสดีนะคะหนีเหา ฝึกออกเสียงด้วยนะคะคำถัดไปค่ะ คำนี้ออกเสียงว่าเหล่าซื่อ เหล่าซื่อ ออกเสียงพยางค์แรกด้วยกันนะคะ เหล่า เหล่า พยางค์หลังค่ะ ซื่อ ซื่อโดยพยางค์หลังให้ใช้ปลายลิ้นแตะที่หลังฟันบนนะคะ พร้อมกับออกเสียง ซื่อ ซื่อ ออกเสียงเป็นคำนะคะ เหล่าซื่อ เหล่าซื่อ คำนี้แปลว่า คุณครูนั่นเองค่ะ เหล่าซือ ถ้าเด็กๆจะเรียกครูเมย์ เป็นภาษาจีนให้เรียกว่า เหล่าซือเมย์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียกกันใน วันเปิดภาคเรียนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ เหล่าซือที่แปลว่าคุณครู วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ด้วยกันอยู่สองคำด้วยกันนะคะ คือคำแรกคือคำว่าหนีเหาให้เด็กๆออกเสียงตามครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนีเหา คำนี้แปลว่าสวัสดีนะคะ หนีเหา คำที่สองค่ะ เหล่าซือ เหล่าซือคำนี้ที่แปลว่า คุณครูนั่นเองนะคะเหล่าซือ เหล่าซือ เอาละค่ะวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ง่ายๆแค่สองคำในเนื้อเรื่องการทักทายภาษาจีนสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องประโยคการพูดประโยคทักทายภาษาจีนกันนะคะการบ้านวันนี้คุณครูให้เด็กๆไปฝึกทบทวนโดยการพูดอ่านออกเสียงและจำความหมายของคำศัพท์ทั้งสองคำนี้นะคะง่ายๆนะคะคำแรกก็คือคำว่าหนีเหาที่แปลว่าสวัสดีและคำที่สองนะคะเหล่าซือที่แปลว่าคุณครูนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ 谢谢你们再见แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย再见。